สวัสดีครับผมมานพินกับ c h a Channel i e ิลไทยใน YouTube ครับก็ทางขาดนะครับรถไปไม่ได้ครับก็ต้องเกลียดดินมานะครับอันนี้เป็นรถบัสท,ท,ที่ผมนั่งมาอ่เขาก็จอดรออยู่นะครับไปไม่ได้ฝนตกอย่างหนักครับพายุออรโนโร่ออะไรสักอย่างเนี่ยฮะถ้าเป็นรถโฟวิวอย่างเงี้สบายครับ แต่ว่ารถที่ผมนั่งเนี่ยเอไปไม่ได้นะฮะเนี่ยโอวิวผ่านไปก็เป็นอีกเรื่องราวของการเดินทางนะครับรถบัสใหญ่เนี่ยไปไม่ได้นดดนเนี่ยต้องขุดดินนี่ครับมีจอบเดียวด้วยนะฮะขุดมาเพื่อจะรอให้ทางมันได้ระดับพอที่จะไต่ลงไปตรงทางเบี่ยงเพรานั้นนะครับ รถบรรทุกสูงอย่างเงี้ยไปได้ครับหนือคล่องตัว๋ยวผมเจอปัญหาหลักแล้วครับเนี่ยถ้าไปไม่ได้เนี่ยรถที่ไปมันเดเลเนี่ยก็เห็นทีจะต้องติดอยู่ที่นี่ครับแล้วผมจะต้องตกไฟนะครับนะฮะนี่ครับรถรถบัสใหญ่สองคันเนี่ยต้องมาจอดอยู่ตรงนี้ นี้ใกล้ๆเมืองมอหินนะครับอยู่รักชชินรถบัสก็มาจอดกันทั้งมหมดต่อไปเรื่องราวกันเดินทางครับเราพบกันใหม่กับช e l f e ฟิ t ไทยใน YouTube ครับสวัสดีครับนี่ครับกำลังผ่านชิดใจบ้งหน่อย มีคนกำกับอ้ากูจสัตลยากูไม่เนี่ยสวยอะไระชั่วตาไม่นี่เาไปเีเลยคนกำกับทิศทางล้อครับชวโเนียใช่ไหม้มอเพื่อนมาต่่า้กูจริงๆกัาคีดปีเลยนี่ไอ้เรไม่นียสวยนะมาอกูกูใช่มั้ชอบสยนิเยจะขึ้นตรงนู้นก็ไม่ได้ครับสสดินนิ่มไป,ไป ต้องมีที่ยานีนถ้๊าตัวเราไหม่รู้เลยไเข้าปบาะเลยแต่ม่ดีเองในรปมีเสียงรักคอเอ่อไม่า่หครับต้วน้นมาชื่อองใจพุมาละไม่รู้าเข้าบากแต่นม่ีเองแต่ไมู่ไม่ดครียดหอเครียดจะง่วแต่งทมนนี่ยเลดอย่างดีที่ฝนไม่แหลว่นนี้นะครับถ้าพายุแรงว่านี้นี่ตอนนี้หลงก็ยังแรงนะเนี่ย

รอดมาได้แต่ก็ยังหยุดอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาเลยปะ่ะเขาติด้าแก้ตัเมอีกอเ่ามนติาสีบันที่้บุบิกจานจอย่างนี้ชีดีเลยอะไัน